โอ้หอมมาก คนยังหอมเลยครับปลาจะเหลืออะไร <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีนะนะที่รักในการตกปลานะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่องแมวกินปลา Channel ด้วยนะครับ วันนี้ ผมมาอยู่ที่ หมาย บางบาลนะครับ หมายบางชะนีนะครับ ก็วันนี้ มาตกปลานะครับ อยู่ที่แพ อ้วนนะครับ ก็ จะมาตามล่าปลาเทโพนะครับ พี่บังครับเขาบอกว่าปลามันจะกินช่วงค่ำๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมนะครับ ว่า วันนี้จะมีผลงานหรือเปล่านะครับสำหรับ ปลาเทโพนะครับผม ก็ผมจะตกหนึ่งคืนนะครับกลับพรุ่งนี้เช้าครับผม โอเคครับไป อ่าแพลุงอ้วนนะครับ มีสองแพนะครับ ท่านผู้ชมครับ มีแพที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็ แพทาง ทางด้านนู้นนะในกล้องนะครับ มีสองแพนะครับ ราคาแพก็ ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อกะ ถ้าสองกะเจ็ดร้อยนะครับ
ผมเกี่ยวสองตัวเอง
หืม
เกี่ยวกุ้งสองตัว แสดงว่าหลุมนี้มีแน่ มีตัวแน่ กุ้งแม่น้ำเลย
นี่ครับแต้มแรก เป็นประมาณนะครับ <laughs> ครับ โกงคันโกงปลาอะไรปลาอะไร เฮ้ย <laughs> มาอีกแล้ว โอ้แสดงว่าที่นี่ปลามาชุมครับ หย่อนเมื่อกี้ต่ออีกแล้ว วัดไม่ทัน โอ้ อยู่ด้วย อยู่ด้วยครับ อ่าตัวที่สอง ยอด อืมสวยงามครับสวยงามแต้มสองครับ เอาอีกแล้วครับ หมาจริงๆนะเก่งใส่เสื้อใหม่ครับ อยู่แล้วเก่งที่ว่ามันสามยึกแล้ว อยู่ไหม ยังไงขันโกงอีกแล้ว ขันโกงอีกแล้วฮะ ปลาเอาเข้าตอแน่เลย ขาดไปแล้วโอ้โห แต่เดียวสามครับของน้องเก่งครับปลาอุกครับโอ้ตัวใหญ่นะ โอ้กินกุ้งครับโอ้โห ยอดยอดอ๋อสามศูนย์แล้วอ่ะนำอ่ะ
แช่ไว้นี้
แพนู้น ปลากินแล้วครับ ดูกันปลาอะไรครับ อ่าเทโพ มาแล้ว มาแล้วพี่ มาแล้วครับ <laughs> ของเรายังเลย โอ้สุดยอดครับณตอนนี้นะครับผมยังไม่ได้ปลา เลยนะครับผมเป็นปลาเทโพเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับ น่าจะประมาณนะครับสามตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นต่อไปครับว่า จะได้สักตัวไหมนะครับสำหรับวันนี้นะฮะแพ แพนู้นกินอีกแล้วครับลอกลั่นปี๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับปลาอะไรครับผม ว่าน่าจะตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ตัวใหญ่ครับมาแล้ว โอ้โห มาแล้วตัวแรกของผม โอ้ยหลุด โอ้โห <laughs> หลุด น่าจะใช่นะครับ ครับ เฮ้ยหลุดอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ เฮ้ย สองทีแล้วอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ โอ้โหขาด
นั่นไงขาดตัวนี้มันตัด หลุดยังไม่ หวานนะครับ อัดหมดอัดหมดขาด
ครับ ไอ้หลุดอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ
อ่าครับผมหลังจากที่ อ่าปลามากินของผมนะครับ สองครั้งนะครับแล้วก็ ผมได้ถ่ายต่อไปอีกนะครับแล้วก็ไฟล์ ไฟล์ภาพวิดีโอนะครับมันเสียนะครับไม่ทราบว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ก็ การมาตกปลาในครั้งนี้นะครับ ผมก็ ดูข่าวนะครับ จากทางเพจนะครับ ผมมั่นใจมากเลยนะครับว่าปลาที่ตรงนี้นะครับ หมายบางชะนีเนี่ยมันกินตะกร้อนะครับ แล้วก็ก่อนหน้าที่ผมจะไปนะครับเจ้าของแพเขาก็ตกเองนะครับ มันก็กินตะกร้อทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปปลา ขึ้นให้ดูนะครับ ว่า มันกินตะกร้อจริงๆครับแต่วันที่ผมไปนะครับมันมันไม่กินตะกร้อนะฮะ มันไปกินขนมปังร้อยมาลัยนะครับ ก็
น่าจะใช่
ที่ผมพูดขึ้นมานี่ก็คืออ่า อยากบอกเพื่อนๆนะครับ ว่า ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะครับแล้วก็ต้องเตรียมความพร้อมไปด้วยนะครับ คือสมมุติว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้า คือเราตั้งใจไปตกตะกร้อนะครับแต่มันไม่กินนะฮะเราก็ต้องมีอ่า แผนสำรองนะฮะพลิกแพลงนะครับ มีขนมปังติดไปด้วยนะครับเอาไปร้อยมาลัยนะฮะ อย่างในคลิปเนี่ยผมก็ไม่ได้เตรียมขนมปังไปนะครับก็ ไปขอพี่เอนะครับเพข้างๆนะเขาก็ดู YouTube ผมนะครับเขาก็รู้จักเขาก็เดินมาหานะครับมาสอบถามนะครับ หลังจากที่ปลาผมขาดไปสองตัวนะครับเขาก็มาแนะนำวิธีนะ ให้ใช้สายหน้าใหญ่กว่าเดิมนะครับแล้วก็เบ็ดให้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะฮะ แล้วก็ให้ขนมปังครับ มาทดลองแล้วก็กินจริงด้วยนะกินสองครั้งครับแต่ว่าผม ออยู่คนเดียวนะครับก็รีบอัดไปหน่อยนะฮะ
มันเป็นขุยหมดเลยเนี่ย
อัดไปจน ขาดแล้วก็หลุดไปนะครับก็ อยากบอกครับประสบการณ์ครั้งนี้นะครับ มัน คือปลามันกินแค่สองครั้งอะถ้าเราไม่ได้ตัวครับ มันจะเกิดการเสียดายนะครับ ก็อย่างที่ผมเจอมานะฮะ ก็ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆนะ ให้มีแผนสำรองนะครับ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ไปเยอะๆหน่อยครับ อย่างเช่นตะกั่วนะ เพราะหมายนี้ครับ อุปสรรคใต้น้ำค่อนข้างเยอะนะครับผม ก็โอเค คลิปนี้ผมจะลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว คลิปหน้านี่ครับ ผมจะไปแก้มือ ให้เพื่อนๆได้รับชมอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าผมจะได้ตัวไหม ผมต้องต้องเอาตัวให้ได้ครับ หมายนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวพบกัน อี พี หน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ